เฮ้ยโดดบ้างดิกูโดดไม่เป็นว่ะอืม นี่
ให้กู ดี
ไป
เดี๋ยวกูดูก่อนแหม
ลงไหนก็ลง อืมเป็นฝูงเลย
เบอร์หนึ่งโดดก่อนอีกแล้วเบอร์สามก็ไม่ไปกับมึงกับกูอีกแล้วไอ้สัส
ไหน เออช่างมันช่างมัน
ไล่ ทีมเราก็มาสองคนนี่แหละเพื่อน
<laughs> จับทีมสี่แยกกันสองเอ้ย มันอาจจะแยกกันก็ได้เพื่อเผื่อจะรอด มีคนไหมเนี่ย
จากกูได้แล้ว
มาให้กูจะหนีจากมึงได้ไง เผื่อกูเป็นอะไรขึ้นมา
ไม่มีคนมากับ
ใครจะรับผิดชอบกู
Capturing the revival point.
กูได้ปืนอะไรเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ย
ปืนอะไรวะ เฮ้ยมีตู้อ่ะ มีตังหกร้อย กูดูสิ เก็บอะไรมา
ชอบลูกซองอันนี้แต่ไม่มีกระสุน
อะไรนะ
ชอบลูกซองเมื่อกี้แต่ไม่มีบังไม่มีลูกกระสุน
ลูกกระสุนอยู่กับกูกูเพิ่งเคลียร์ออกเมื่อกี้นี่
แล้วมึงเล่นลูกซองเหรอมันคือปืนลูกซองอะเนี่ย
ไม่ กูไม่ได้เล่นลูกซองกูเอาออกไงกูไม่ชอบเฮ้ยมีคน มึงมึงมึงคนคน
ถอยมาหากูกูอยู่นี่
กูแอบอยู่กูแอบอยู่มันไม่เห็นกูหรอก
มีคนอยู่ตรงไหนไกลไหม
นี่นี่อยู่กับกูนี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ คนเดียวคนเดียว
แต่กูกำลังไป
เอาเลยไหม
เอาดิ ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่มันเข้าบ้านแล้วมาเลย มันมาคนเดียว
เข้าบ้านซ้ายเข้าบ้านขวาเข้าโกดังเหรอ
นี่นี่บ้านหลังสุดท้ายเลยบ้านหลังสุดท้ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยถอยมึงไม่ได้มีตัวเดียว
กูกำลังถอยอยู่ไม่รู้ได้ไหม โอ้ยอีเหี้ยถอยไม่ทันถอยเลย ถอยถอยถอย
น่าจะตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเลยแหละถอยไปเลย เพื่อนจุบกูเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ
ตีหนึ่งไม่ต้องลงกับกูนะตีหนึ่งลงนี่นะ
เออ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  ถอยได้ก็ถอยก่อน ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยกูตายหาแล้ว
อ๋อมึงอยู่ข้างบนกับเพื่อน
อ้า ไอ้เหี้ยมีมีคน มีคนอยู่กับกู คนอยู่กับกูเมื่อกี้
มึงก็เปิดไมค์บอกเพื่อนเด็กกูไม่ได้อยู่กับมึง
อย่าเพิ่งมานะกูเก็บของก่อน
อ้าวใครเป็นอะไรอีก
เฮ้ย เฮ้ยมีคน มีคน กูแอบก่อนกูแอบก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว กูจะยิงมันได้ปะวะ เฮ้ยเพื่อน โอ้ ไอ้หาย กูฉีดปืนให้ตัวเองได้ไหมนะ อ้า
อ้าว
กูโดนมันยิงว่ะ มีสองตัวไอ้หาย มันกำลัง กูตายตรงไหนวะ ตายสองเลยนะพันสอง <laughs> มา มาให้เพื่อนแบกของแท้ <laughs> มีคนไหมมึง
ไม่ว่ะ
กูจะไปหามึง ของเยอะอยู่ ขอเก็บของก่อนนะ <laughs> เอ๊ะ
วงมาเนี่ย
เก็บทันไหมเนี่ย
นั่นมีคนอยู่พวกมึงกำลังลงอ่ะ
ไม่ กูจะไปหามึง กูตายกี่รอบวะเนี่ย ขยันตายเหลือเกิน <laughs> มึงมีปืนไหม
มีตรงนี้
โอเค กระเป๋าพร้อม เอาสโคปก่อนไหม โอเค เก็บของก่อน
เนี่ยหาเนี่ยตามตามลงตามนี้กูก็ยังไม่ได้ขึ้นดู
แสงอ่ะ
เอาที่
เพื่อนมันยิงกูเหรอ
เอา
เพื่อนมันยิงกูเหรอวะ มึงหลอนเหรอ <laughs> มึงใส่เพื่อนหลอนวะ
ข้างหน้ามี airdrop แต่ไม่รู้ไอ้พวกเมื่อกี้ที่มันฆ่ามึงมันไปหรือยัง
กูว่าน่าจะยังไม่ไปนะ
ไปแล้วมันจะอยู่ทำไมมันฟาร์มของหมดแล้ว
อืม ยี่สิบสาม อุ้ยเกาะสอง เกาะสอง มาเพื่อน อันนี้เกะกะว่ะ ทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้ ใช้ทีไรไม่เคยจะฟันเขาโดนสักที
เฮ้ยเกาะสามอยู่นี่
นะ กูกำลังไป
อยู่ใน air ใน airdrop
มีคนตุ๋ยหลังกูอีกไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี อันนี้คงเป็นศพมึง <laughs>
<laughs> อีเหี้ย กี่ กี่กองแล้วไม่รู้ ไอ้ห่า
เพื่อนมันเปิดคลังแสงมึงเอาปืนดีๆในคลังแสง
ตายโคตรเยอะ อยู่ไหนอะ คลังแสงอยู่ไหน ข้างหน้าเหรอ เฮ้ย มีคนว่ะ
กูไม่ได้อยู่ด้วยเดี๋ยวกู
ใครบังอาจยิงกู ยิงกูอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย คน คน คนเจ็บกูเจ็บ
ตรง ตรงไหนเพื่อน
อยู่กับกูเลย
ถอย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 ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ ตัวเดียว ถอยไม่ได้แล้ว กูไม่มีเลือดว่ะ เลือดก็ไม่มี ไอ้มึงเจ็บแล้ว เฮ้ย สวย <laughs> มันไม่ตายว่ะ มึง มึงช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยด้วย มาทันไหม มันเจ็บ มันเจ็บมากแล้ว มันเจ็บมากแล้ว
ตายแล้วตายแล้วกูไปชุบมึงก่อนสี่ร้อยกูซื้อมึงได้ไหมเนี่ย
<laughs> ซื้อกูถูกๆก็ได้นะเพื่อน
สี่ร้อยกูยังเปิดอยู่ไหมสี่ร้อยอ่ะ
ไปดูดิ เหี้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เพื่อน เมื่อกี้เพื่อนขี่รถชนมันอัดกำแพงไม่ตายอ่ะ มึงคิดดู
ร้อย
พอปะ
ไม่พอ
ไม่พอวะ เฮ้ย มึง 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 อื้อหือ
ใครโยนระเบิดวะ
เหลือเพื่อนคนเดียวเลย
สี่ร้อยซื้อไม่ได้ไม่เที่ยวแบบ
ปกติปกติมันเท่าไหร่
หกร้อยมีสี่ร้อยสี่ร้อยมันมีเวลาจำกัด
อ๋อ โอ้โห เป็นภาระเพื่อนแท้ๆ <laughs> ตั้งสามคน สามคนเท่าไหร่วะ กี่บาทวะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมันมีคนอยู่ข้างหน้า เพื่อนมันมีคนอยู่ข้างหน้า ซ้ายอ่ะ ซ้ายมืออ่ะ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ โอ้โห แล้วเพื่อนเราก็ยืนแบบโล่งโจ้งมาก กูกลัวมันเด็ดหัวชิบหายเลย มึงมึงเพื่อนซื้อชีวิตแล้วนี่ มายัง โอ้ซื้อได้แค่สองคน
อ่ะ
ตังค์ไม่พอ
ไม่พอมันก็ต้องซื้อ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ค่อยซื้อกูทีหลัง
ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ
กูเป็นเบอร์นี้แหละมึงไม่ค่อยมีคนชุบกูหรอก
<laughs>
เบอร์สี่มันเหมือนเวลามันเรียงมันเรียงลำดับหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยมันจะซื้อ
อุ๊ย มีศพ มีศพ
จาก
สวยดิ มีศพให้กูฟาร์มอยู่
แกมันก็ชุบกูได้
สามสาม กูได้ตังค์ไหม เดี๋ยวกูหาตังค์ก่อน
เพื่อนมีสองร้อยถ้ามันทิ้งเหรียญให้เพื่อนก็ซื้อกูได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูหาตังค์ก่อน
เฮ้ยมีคนกับเพื่อน ชั้นสองชั้นสอง
โอ้เป็นตี้เลย มันเห็นกูแน่เลยว่ะ เออ มันเห็นกู มันเห็นกู มันน่าจะวิ่งมา ชาร์จกูว่ะ กูไปดักรอมันก่อน ไอสัตว์มึงมานะ กูจะยิงมึงไส้ไหลเลย กูเพิ่งเกิด กูเพิ่งเกิด
บอกเพื่อนอีกคนกูไม่ได้ดูมึง
กูเพิ่งเกิดมึงมาเลย
คนนึงตายเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่มาหากูอะ
มันไม่ได้เห็นมึง
เฮ้ย มันบวกกันอยู่ มันบวกกันอยู่ มันบวกกันที่ไหนวะ กูไปหาตังค์ชุบมึงก่อน
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ใครยิงกู ใครยิงกู ไอสัตว์ตาดีนัก
มึงรีบเข้าไปในตู้ เข้าไปเข้าไปในเนี้ย ไปเอาปืนเอาอะไรดีๆเนี่ย
ตาดีชิบหายเลย
เกาะสามเกาะอะไรน่ะเก็บให้หมด นั่งให้มันยิงมึงดิมึงแอบมั่ง
<laughs> กูปั๊มเลือดกัน
มันไฟกันอยู่รีบไปหาเพื่อนเลย เร็ว ไปซ้ายเนี่ยไปซ้ายเร็วเร็ว
ไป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  ตะกี้คนสิบคน เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่กับเพื่อนป่ะ
ยิงที่ขวามือมึงอ่ะ
มันเด้ ไอ้เฮียเดิมไอ้ห่าคนนี้แหละยิงกู
มึงอะไรงึ้งงึ้งงักงักไอ้สัส
<laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้คนเดิมเลย กูจำมันได้มันถือปืนนี่แหละยิงกู เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ตามเคยนะ มาไต่แรงกับเพื่อนไม่ชนะอีกตามเคยไม่แถมไม่ได้คิวด้วย <laughs> เล่นพอคลายเครียดเล่นพอหอมปากหอมคอ สายกากอย่างพวกเราก็เน้นสนุกไม่เน้นเครียดนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย